สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผม salvia the Magician ในรายการ Escape Series มายากลหลบหนีจากพันธนาการ ซึ่งเป็นรูปแบบมายากลที่คนส่วนใหญ่ชื่นชอบนะครับ เพราะว่ามีความน่าตื่นเต้นสูง ครั้งนี้ผมจะมาแสดงการหลบหนีพันธนาการจากกุญแจมือตำรวจในรูปแบบที่ยากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็มีความน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายนะครับ กับช่วงเวลาแล้วก็วิธีการที่จะสะเดาะกุญแจมือตำรวจนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ดูกุญแจมือตำรวจรุ่นที่ผมใช้ครั้งนี้ก่อนนะครับ กุญแจมือที่ผมจะใช้ในวิดีโอตัวนี้เป็นรุ่น double lock นะครับ ก็คือเป็นรุ่นล็อกสองชั้น แล้วก็เป็นดอกกุญแจกลมนะครับอ่าซึ่งเป็นรุ่นที่ได้ชื่อว่าสะเดาะยากที่สุดนะครับอ่าไม่สามารถที่จะใช้ไม้ลูกชิ้นสะเดาะได้นะครับแต่เป็นกุญแจกลมแล้วก็ล็อกสองชั้นด้วยนะครับ ตามปกติแล้วถ้าเราล็อกชั้นเดียวเนี่ยมันออกข้างหน้าไม่ได้แต่มันออกข้างหลังได้เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากดล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ยินเสียงกิ๊กนะครับอ่าแบบนี้นะครับ มันจะค้างเลยนะครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ได้เลยนะครับ เวลาใช้กุญแจไขเนี่ยต้องไขบิดสองรอบนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาถึงจะออก เวลาสะเดาะก็ต้องสะเดาะสองชั้นด้วยเหมือนกันนะครับ มีความยากสูง นอกจากเป็นรุ่นที่สะเดาะยากแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นคือครั้งนี้ผมจะใส่แบบกลับด้านนะครับ มีผู้รู้ผู้มีประสบการณ์บอกผมมาว่าตำรวจเขาจะใส่แบบกลับด้านนะครับ ก็คือไม่ให้ตัวรูกุญแจอยู่ฝั่งเดียวกันกับมือนะครับอ่าให้ด้านเนี้ยมันเป็นด้านโล้นๆนะครับ ด้านที่อยู่ฝั่งเดียวกับมือ แล้วรูกุญแจหันหันเข้าหาตัวนะครับ เพื่อไม่ให้ผู้ต้องหาผู้ถูกจับกุมสะเดาะได้นะครับอ่าผมก็ไม่ทราบไงอ่านี่ผมก็รู้มามีคนมาเม้นนะครับ ใน YouTube ในเพจอาจจะเคยมีประวัติถูกจับมาก่อนนะครับ อย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับโอ้โหเสียงไพเราะมากนะครับ ผมชอบเสียงมันนะอืมแต่ว่าผมขอใส่กุญแจมือตัวเองดีกว่านะครับมาแล้วเดี๋ยวผมจะล็อกสองชั้นด้วยนะครับอ่ากิ๊กนะครับ ล็อกยังล็อกยากเลยนะครับ โอเคอ่ากุญแจผมใส่ไว้ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูก่อนนะว่าดึงไม่ออกนะครับอ่าดึงไม่ออกนะครับนะอ่ะเจ็บนะครับ แสดงตัวนี้ที่ไรเจ็บตัวทุกทีนะครับ โดนกุญแจมือบาด แต่ผมไปซ้อมมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่ารูกุญแจมันจะหันออกนะครับอ่าหันเข้าหาตัวไอ้ตัวตรงนี้มันล้นๆสะเดาะไม่ได้นะครับ ต้องสะเดาะด้านนี้ก็สะเดาะได้อยู่ดีนะครับ ใช้กุญแจนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป ตรงรูกุญแจแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเหล็ก เหล็กสะเดาะนะครับ จะว่ามันเป็นกุญแจมันก็ไม่ใช่อ่ะผมก็เรียกติดปากนะครับเพราะว่าไม่เคยใช้กุญแจจริงๆสะเดาะเลยนะครับใช้ตัวนี้แทนกุญแจ อ่ามันจะเป็นเหล็กสะเดาะเดี๋ยวผมดึงให้ดูก่อน อ่ามันเป็นเหล็กหน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูหลังจากที่ผมสะเดาะสำเร็จแล้วนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ใช้อันนี้มันจะยากนิดนึงนะครับใช้ปากดันคือคนที่สะเดาะได้มันต้องรู้องศานะครับ จุดที่ยากคือสะเดาะยังไงให้ตัวเองยังดูดีอยู่ในสภาพนี้นะฮะ ดันดันนะฮะ จับไว้ฮะดัน ดันไปทางซ้าย ทางซ้ายก็คือก็คือทางทางนี้ทางซ้ายมือคุณนะฮะ แล้วก็ทางขวา ต้องต้องจับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับจับตัวกุญแจมือไว้ด้วยนะครับเนี่ยพูดไปหล่นเลยนะครับเอาใหม่ ยากนะครับแต่ทำได้แน่นอนขอเวลาสักครู่นะอาจจะนานนิดนึง ผมซ้อมมาแล้วนะครับ หมุนไปทางซ้าย ได้ยินเสียงกิ๊ก ได้ยินไหมฮะหมุนไปทางขวาอีก อ่าสองชั้นนะครับ หลุดแล้ว เห็นไหมครับ นะ อ่าด้านนี้ก็สบายเลยมือนี้หลุดแล้วนะครับ ไขเอาตามอัธยาศัย ต้องจับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันบาดมือหลุดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมให้ดูเหล็กสะเดาะที่ผมใช้นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้สวยงามมากนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง อ่าเป็นแบบนี้เป๊ะก็ได้แต่ให้มันได้องศานี้นะครับโดยเฉพาะตรงเนี้ย ความยาวตรงเนี้ยให้ได้ นะครับมันจะเสียบเข้าไปในรูกุญแจพอดี นะครับตรงเนี้ยสำคัญมากเลยความยาวตรงเนี้ยนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ตรงตัวล็อกพอดีเป๊ะเลย นะความยาวของมันนะครับ อ่าผมจะไม่บอกแล้วกันว่ามันยาวเท่าไหร่ไปคาดคะเนกันเองนะครับไปคำนวณเอาเองดูจากสายตานะครับยาวเท่านี้ อย่างนี้แหละนะครับ แล้วตรงนี้ปลายเนี่ยหักเก้าสิบองศานะครับ ตรงนี้ใช้สะเดาะได้เหมือนกันนะ นะตัวนี้เสียบเข้าไปที่รูกลมๆนะครับ หมุนซ้าย ไปประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็หมุนขวาสี่สิบห้าองศานะครับคุณต้องสะเดาะตัวที่เป็นตัวล็อกตัวแรกก่อน แล้วค่อยสะเดาะตัว double lock ที่เป็นปุ่มกดด้านหลังนะครับ เป็นเหล็กแบบนี้นะ มาที่เหลือมาคุยกันนะครับ รายการ Escape Series เนี่ยผมทำมาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับดราม่าเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอนสะเดาะกุญแจบ้าน สะเดาะกุญแจมือตำรวจนะครับ สะเดาะกุญแจห้องลูกบิดอะไรแบบนี้ ก็จะมีเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับ จุดมุ่งหมายเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานอย่างกุญแจบ้านอย่างเงี้ยบางทีตัวเจ้าของเองเนี่ยเผลอล็อกส่วนใหญ่นะนะครับ เจ้าของเผลอล็อกแล้วก็เข้าบ้านไม่ได้ต้องไปตามช่างกุญแจวุ่นวายเสียเงินเสียทองนะครับ ผมทำออกไปก็มีคนเข้ามาขอบขอบคุณนะครับ ว่าโอ้เนี่ยได้คลิปพี่นะ เปิดดูใน YouTube แล้วก็ทำตามเข้าห้องได้นะครับ หลายคนเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ชายก็มีนะครับ ผมก็รู้สึกดีนะครับ ที่ได้ทำแต่ก็มีมันจะมีดราม่ามันจะมีแบบเออสอนโจรหรือยังไง ผมก็ต้องพูดทุก ทุกวิดีโอเลยนะครับ ตัวเนี้ยว่าโจรมันคงไม่มานั่งสะเดาะกิ๊กกิ๊กกิ๊กถนอม อุปกรณ์ของคุณอยู่หรอก มันก็ทุบเปี้ยงพังนะครับ เออมันคงไม่มานั่งใจเย็นอย่างนั้นอยู่หรอกนะครับ ส่วนใหญ่คนที่ต้องการที่จะสะเดาะเข้าไปโดยที่ประตูไม่เสียหายก็คือเจ้าของทรัพย์สิน ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับ ผมก็พูดเน้นย้ำมันก็จะมีไอ้พวกเนี้ย อันเนี้ยผมไม่นับพวกที่มามาเม้นเกรียนนะ เม้นเกรียนแบบโอ้ดีครับ ผมจะได้ได้อาชีพพิเศษแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยผมเข้าใจว่ามันเป็นการเม้นสัพยอก ผมดูปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยว่าคอมเมนต์แบบนี้เขาเม้นเชิงสัพยอก ผมไม่ถือสา แต่บางคนเนี่ยตั้งใจจะก่อดราม่า พวกนี้คือ สมองเนี่ยจะมีปัญหาหน่อยนะครับ จะเป็นพวกโลกสวย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ยินดีนะครับ ที่จะมาเม้นก็ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้หยาบคายจนตัวระบบมันมันบล็อกอะนะ มันไม่เกรียนมากก็เม้นได้ทุกอย่างนะครับ แต่อย่าไปเม้นโชว์โง่พวก ที่ต่างประเทศ อย่างเวลานาซาเขาจะบินขึ้นไปสำรวจยานอวกาศผมเห็นคนไทยไปเม้น นะมาเม้นช่องผมได้ มาเกรียนช่องผมได้ผมยินดีนะครับ แต่อย่าไปเม้นเกรียนต่างประเทศนะครับ อายชาวบ้านเขานะครับ ผมเนี่ยอายแทนคนไทยเลยเห็นคนไทยไปเม้นแบบนั้นนะครับ ในฐานะที่ก็อยู่เมืองไทยพูดภาษาไทยนะครับ ไม่ควรนะครับ ถ้าโง่ก็อยู่เงียบๆดีกว่า นะ สำหรับตัวการสะเดาะกุญแจมือตำรวจเนี่ยนะครับ ก็ มีที่ผมสอนทั้งตัวล็อกธรรมดา single lock แล้วก็เป็นรุ่นเนี้ย double lock ผมเคยสอนไปแล้วจะไม่สอนซ้ำนะครับ แต่ผมจะบอกให้ ไม่ได้อยู่ดีๆผมมาสะเดาะได้นะครับ ผมกินนอนกับมัน เป็นเวลานานอย่างเนี้ยยังมีคนมาเม้นว่ามันจะต้องใส่กลับด้านครับ ผมก็ใส่กุญแจมือกลับด้านแล้วก็ทำกิจกรรมกับมันทั้งวันเลยนะครับ กินข้าวนะเดินอยู่ในบ้านนะครับทำกิจกรรมอ่านหนังสืออะไรเนี่ยมีกุญแจมืออยู่นะครับ แล้วพอถึงเวลา นะนึกสนุกก็สะเดาะนะครับทำอย่างเงี้ยอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับ กว่าจะสะเดาะได้เวลาเร็ว แล้วก็เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ทุกคนทำได้ถ้าเกิดว่ามีความตั้งใจจริงแล้วก็ความพยายามนะครับ พยายามจะดูให้มันเป็นการแสดง เพราะว่ามันเป็นการแสดงนะครับ ผมเป็นนักมายากลเป็นนักแสดงนะครับ ก็อยากจะให้ปลดอคติลงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังยืนยันอยู่ว่า เม้นได้อิสระเต็มที่นะครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอกยินดีที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ผมยินดีที่จะให้ความรู้แล้วก็ความบันเทิงกับคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับรายการ Escape Series นะครับ การหลบหนีจากพันธนาการ ก็จะมีคลิปแบบนี้มาให้คุณผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่ มีทริคหรือว่ามีความรู้อะไรใหม่ๆนะอย่างเนี้ยมีคนเข้ามาเม้นหลายคนว่าเขาใส่กลับด้านอะไรเงี้ยอ่ามันก็ทำให้ผมได้คิดว่าอ่าไหนลองสะเดาะแบบกลับด้านดูซิสะเดาะได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ยินดีนะครับที่จะสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Escape Series หลบหนีจากพันธนาการกับผม salvia the Magician ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Until next time.